โอเคครับ เราจะมาชมการแสดงที่เพิ่งโพสต์ ที่เพิ่งจะส่งผลงานไปไม่นานมานี้ และเป็นกระแสอยู่ใน TikTok เจอคลิปมากมายเลยกับการแสดงที่มีชื่อชุดว่า ฉลองหวนนวลทองสำลี น่าจะเป็นงานเกี่ยวกับโนราภาคใต้ประวัติความเป็นมาของโนราใต้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าพูดถึงนางทองสำลีเมื่อใดก็จะรู้ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโนราใต้ ขอขอบคุณช่องสุริยะสอนสุระนะครับ ขออนุญาตรีแอคนะ ไปเลย ฉลองหวนนวลทองสำลี โอ้ เปิดโพสต์มาก็จึ้งละหนึ่ง ไอ้ตกไฟนะ คู่หน้าตกไฟนะ จัด lighting คู่หน้าตกไฟนะ หรือจงใจหรือตั้งใจ ปีนี้ระเบียบขึ้นเวทีมิสแกรนด์อ๋อ โพสต์แรกก็สวยเลย สวัสดีครับ ธนายุทธสวัสดีครับอ๋อ จัดเป็นคู่คู่พระนาง เป็นโนราพระนาง
นางนวลทองสำลีนี้ชะไหนต้องพลากไปไกลห่างต่างเคีย นี่คือพระบิดรผู้ราชาให้เสนาจับนางน้อย ออกลอยไป
มีบทร้อง
ใส่ฝ่าฟาดผู้กษัตริย์ตรัสเรียกหาคุณสภามารำรงกองปราศัย
ไฟมาละ เพลงเบาจัง
ได้เรียกตัวทองสำลีนี้เข้าในสีวิชัยรุ่งเรืองเมืองเวียงกลางเปรียบเสมือนฝ่าเห็นเป็นสักขีทองสำลีข้าวเวียงวัง ดังประสงค์
น้ำตาเมียซาอุจะโอ
ดูสิทองพองอารามงามเครื่องทรงเปรียบดังองค์นารี
้ เสื้อผ้าก็ ทองแดงแดงทอง
สีมาลา งามพุทธพองนำเมืองเรืองลือชมเปรียบประโลมสมขาดปรารถนา
ใส่ เสื้อแบบประยุแบบโบราณโบราณ โอ้ไม่ค่อยเห็นงานอีสานไม่ค่อยเห็นสถาบันทางอีสาน
เป็นดังนางเงืองกษัตริย์ขัตติยาคลองปาราสืบทอดโอ้
ทำผลงานเป็น ใต้เลยเนาะ
ตลอดไป
แล้วก็เก็บนักแสดงชายเข้าไป เป็นนักแสดงคู่หญิง3คู่ ใส่เล็บแบบโนราใต้ นี่แสดงว่าต้องเป็นคนใต้ไปเรียนอีสาน หรือเป็นเด็กอีสานที่สนใจภาคใต้หรือเปล่า ถึงทำผลงานเป็นใต้นี้ อย่างไรนี้ อืม อ่า อ๋อ ก็คือถ้ารำโนราใต้ เอ๊ะแต่วงนี้ยังไม่ค่อยเท่ากันเนาะ บางคนลายยังไม่เท่ากันเนาะ โอ้ยหัวไม่หลุดด้วยเออเลิศใส่หัวยังไง แง่นตัวอ่อนหัวไม่หลุด เออ ใส่ไหลหนึ่ง เออ เออ ยังง่าย ลงเหลี่ยม อืม นี่เขานุ่งผ้ายังไงหรือตัดสำเร็จอ่ะ เป็นเหมือนลายผ้ายกสีทองทอง ผู้ชายหายไปเลย วันนี้มีสร้างสรรค์ไหมคะ ชุดอะไรดีคะ โอ้ เออ อ้าว ตกเฟรมไปแล้ว นี่เด็กอีสานหรือเปล่าเนี่ย หรือเด็กใต้ลำ เด็กใต้ที่ไปเรียนอีสาน หรือเด็กอีสานมาลำใต้ เออ เออ ผู้ชายมาแล้ว เออ ผู้ชายสตรองกว่า เออ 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 อย่างนี้สิ เออ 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 รออยู่ ผู้ชายดูแบบคล่องแคล่ว เออ เออ แต่ลายยังไม่เหมือนกันเนาะ เออ ผู้ชายดูปราดเปรียวและลงตัว อืม คณิงแก้วสีดาเหรอเหมือนเคยรีแอคแล้วเลย เอ้ยคณิงแก้วสีดาปะ ใช่ไหมคะ เออ ก็เป็นระบำ โชว์แม่ท่าโนรา โชว์ความสตรองโชว์ความอภินิหาร ของนักแสดง ซึ่งก็แอบยากอยู่นะ แอบยากอยู่นะเพราะว่าเอาตามตรงเลยโอเคโพสนี้สวย balancing ดี นิ้วเป็นไง ยากนะคือ อีสานทำงานใต้ซึ่งมันค่อนข้าง ไกลมากแล้วโนรามันเป็นอะไรที่มันเป็น เฉพาะ มันเป็นนาฏลักษณ์เฉพาะจริงๆซึ่ง เด็กใต้บางคนน่ะ ที่เขาจะรำโนราได้สวยนี่เขาต้องเป็นแบบฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยหรือแบบเขาต้อง คลุกคลีตีโมงอยู่กับศิลปะการแสดงแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้า เซตเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กอีสานที่ไม่ได้มีพื้นฐานโนราใต้มารำเนี่ย ก็ถือว่าชื่นชมในความสามารถในระดับหนึ่งแต่ ถ้าไปคอมแพร์กันระหว่างงานใต้แท้ๆก็อาจจะ ความลุ่มลึกหรือเข้มข้นนั้น อาจจะ แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะอันนี้พูดตรงๆไม่ดราม่าเนาะ <laughs> วิจารณ์ตรงๆอ่ะ เพราะว่า งานใต้อ่ะ Krujeep ไม่ค่อยได้ react นะครับแต่งานใต้เขาก็จึ้งงานใต้เขาก็โรยอย่างแรงนี่เขาแข่งขันกันสูงเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้างสรรค์ระดับมัธยมอ่ะโอ้โหอะไรที่เป็นโนรานี่แบบเป๊ะปัวปังมาก ขานี้ฉันซื้อ เออ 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 วู้ ทำไมดนตรีเบาวะ เออ ให้อภัยหมดแหละแหมยายดรีมก็เมา เอาจริงถ้าเด็กเซตทั้งหมดนี้เป็นเด็กอีสานแล้วมารำใต้เนี่ย มันยากนะคุณ ยากนะนั่นฟาด <laughs> เลิศชอบเซตเมื่อกี้ว่ะ โพสทำได้ดีจบยัง ยังเหรอ Krujeep รีแอคอีแปะ1เหรียญ3วัฒนธรรมหน่อยครับเดี๋ยวใจเย็นนะเมื่อกี้เดี๋ยวขอไล่ขึ้นไปดูข้างบนก่อนเมื่อกี้ใครคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์หลังเนี่ย ฟาดเวียงเวียง น้ำพุ เชิญ โอ้ยหมุนหลายตลบ ตัวอ่อนหนึ่ง โพสสวย เยี่ยม โอเคทุกคนเป็นกำลังใจให้นะสำหรับผลงานที่มีชื่อชุดว่า ฉลองหวนนวลทองสำลีนะครับซึ่งก็เป็นผลงานของเด็กๆนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งเป็นเอกนาฏยศิลป์ไทย นะฮะมมส.เขาก็มี2เอกพื้นเมืองกับไทยซึ่ง บอกแล้วว่าถ้าผลงานนี้เป็นผลงานของเด็กอีสานแล้วเขาสนใจที่จะทำศิลปะวัฒนธรรมที่นอกเหนือจาก กลุ่มศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอีสานเหนืออีสานกลางอีสานใต้แล้วเขาไปทำภาคใต้เนี่ยก็ถือว่าชื่นชมในความสามารถนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับผลงานสร้างสรรค์ภาคใต้ ที่เป็นเด็กใต้ทำก็มันก็อาจจะตรงนั้นเขาอาจจะลุ่มลึกกว่าเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่วัฒนธรรมที่ เป็นโนราใต้แบบ ถึงเครื่องแบบร้อยๆเลยนะครับแต่ติงนิดนึงมีบางช่วงคุณคิดว่าผู้ชายหายนานไป ผู้หญิงแบบ โฮโชว์ไว้ ได้ในระดับหนึ่งแต่พอมีผู้ชายออกมาดีครับเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานชุดฉลองหวนนวลทองสำลีนะแล้วก็ชื่นชมที่คุณกล้าที่จะสร้างสรรค์ผลงานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นในภูมิภาคอื่นที่ไม่ได้เป็นภูมิภาคของคุณ เยี่ยมจ้าและขอขอบคุณช่องสุริยะสอนสุระด้วยจ้า